สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยครับ เที่ยวแรกในรอบเดือน มาตักที่ อำเภอวานรนิวาสครับ บ้านหนองม่วง ตักกับเจ้าโคมัตสุครับ PC 120 รุ่น 6 หรือรุ่น 7 เนี่ย มาครับ เที่ยวแรกครับ กะสิแล่นไปลงอยู่ บ้านหนองแฝกครับ ระยะทางก็ค่อนข้างจะไกล นี่ครับ บ่อเฮาก็ ติดคอนกรีตเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆ ตักเข้าไป เพราะว่า ทางในมันเปียก ย้านว่ามันสิเข้าบ่ได้ครับ อ้าว แต่นี่ก็ยังเสียวๆ อยู่ครับ ว่าสิออกบ่อได้หรือบ่ เบิ่งนี่ล้อหน้าครับ รถเบา ก็ยังยุบแล้ว สิ 11 โมงแล้วครับ รถแมคโครพวมเป่ากองแล้ว <laughs> เอาก็ มาก็มาถ่าเพิ่น แต่ขนาดตักอยู่เทิงโคกนี้ยังได้ญาดน้ำออกไปเลยครับพี่น้อง ฝนพวมเซาตกเนาะ เอา ตักใส่รถสูงทำใจหน่อยเด้อครับ <laughs> มันบ่คือตักใส่รถประกอบเด้ รถเฮามัน นี่ครับ ฝาข้างมันสูง แล้วก็กระบะมันยาวครับ ถ้าใส่หน่อยก็ เป็นว่าใส่หน่อยเลย ตามจริงๆ อะ ถ้าใส่ หนาบตักกะมันก็ส่ำกันนั่นแหละครับ กับรถประกอบเนาะ แต่นี่มันยาวกับมันกว้าง พอเวลาเฮาใส่จำนวนตักส่ำกันกับรถประกอบนี่ มันก็เลยเบิ่งว่า เฮาใส่หน่อยนะ เอา นี่ครับ โอ้ ออกได้บ่น้อ เดี๋ยวลองเบิ่งสักตั้งครับ อันตรายนำ เพราะว่ามันแนมบ่เห็นรถ เต็มบ่ โอเคครับ โอ้ เล่นท่ายากจัดอะ เล่นท่ายากเกินลูกพี่ จะตักข้ามสายไฟให้ได้ แต่ผมถอยดีกว่ามั้ง สูตรใดเนี่ย สูตรใดเนี่ย โอ้ย นี่เราไปลงมาแล้วนะ เที่ยวนึง หม่องหั้นกดถ่ายบ่ติดครับ เอาไปลงมาแล้วเที่ยวหนึ่ง ออกบ่อได้สบายครับผม แต่ว่าสิ่งที่เสียวๆ เนี่ยก็คือ นี่ครับ มันจะติดกับคอนกรีต แล้วมันบังครับ ข้างนี้ก็บัง โอ้ ฝุ่น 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 โรงน้ำแข็งกองทรัพย์ ประมาณ 5 กิโลกับอีก 400 เมตรครับ ถึงที่หมาย ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ พอวิ่ง แต่จะเสียเวลานำคานในบ้านครับ เสียเวลานำคานกลางบ้านน้อยหนึ่ง กับมันนานเต็มครับ <laughs> โอ้ คือตักกับรถใหญ่ครับ สามสี่ตัก สี่ตัก ห้าตักก็ไปละ อันนี้อย่างต่ำก็มีแปดตักครับ โอเค เต็มแล้ว โอ้โห โดนดันท้ายแล้ว นี่แหละ มันกระเทินครับ โอ้ฝาท้ายแตก เฮ้ย ตัวตันตรงนี้ ดินมันกระตกแล้วอันนี้ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าหากใครมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ สำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ